รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ บริษัทวัตตะคลาสสิฟายจำกัด เสนอรายการ คนไทยหายจน
คิดทันข่าว รู้ทันคน ไม่อับจนสติปัญญา คนไทยหายจน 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 คนไทย หายจน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการคนไทยหายจนนะครับเป็นรายการใหม่นะครับพบกันได้กับเราทุกวันพุธเวลา
ครับ
5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับผมชูวัฒน์ เลิศศิริสุขนะครับ
ครับผมพิชพงษ์สวัสดิ์ครับ
ครับวันนี้เราสองคนก็จะมาเป็นพิธีกรหลัก เป็นผู้ดำเนินรายการหลักดีกว่า
ครับ ครับผม
นะครับเพราะว่ารายการจะมีทั้งการพูดคุยกับแขกรับเชิญพิเศษในทุกๆสัปดาห์แล้วก็
ครับ
จะเอาเนื้อหาที่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับเมืองโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับความจน
ครับผม ก็ชื่อรายการก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า
ครับ
konthaihaijon นะครับ แต่ทีนี้เราจะมาดูว่าตกลง ความจนเนี่ยมันคืออะไรนะมันอาจจะไม่ใช่ความจนในแบบที่เราเข้าใจกัน
ครับ ครับ
เฉยๆ
แล้วก็ไม่
แล้วก็
ได้แปลว่าหายจนทันทีไม่ใช่แบบดูรายการเราแล้วหายจนเลย
ดูแล้วอาจจะจนก็ได้นะฮะถ้าตีความไม่ถูก
ครับแต่เรารับรองได้ว่าจะประเทืองสติปัญญาไหมคือ
นะครับ แน่นอน
บันเทิงสติปัญญาไหม
ก็น่าจะได้นะฮะ
นะครับอันนี้ก็แล้วแต่แขกรับเชิญของเราด้วยนะฮะแต่รับรองได้ว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราจะจนเราจะรู้ว่าเราจนเพราะอะไร
ครับผม ครับ
อย่างน้อยเรารู้ว่าเราจะสู้มันยังไงและอย่างน้อยเรารู้ว่าเราจะมีโอกาสอะไรบ้างที่จะ
ครับผม
ลุยกันไปข้างหน้าด้วยกันนะครับ
ครับผมแล้วเราก็ต้องมาร่วมกันนิยามด้วยนะครับ ว่าตกลงความจนคืออะไร
ครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะมีนำเข้าสู่รายการนะครับแล้วก็หลังจากนั้นจะนำเข้าสู่แขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับซึ่งเป็นได้รับเกียรติของการเปิดรายการของเรานะฮะเป็นแขกรับเชิญที่ท่านรู้จักกันดีนะครับ
ครับผมอดใจรอสักครู่ครับ
ครับ
ก็ไหนพ่อสัญญาแล้วไงอ่ะ ผมจะไปอะผมจะไปอะ
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะหยุดร้องได้แล้วไปก็ไป
Yes พ่อสัญญาแล้วนะว่าจะพาผมไป
เออเดี๋ยวพ่อพาไปพ่อไม่ลืมหรอกลูก
เอ พ่อลูกคู่นี้สัญญาอะไรกันน่ะ จะพาลูกไปไหนละพ่อ
ก็ลูกนะสิมันอยากจะไปเที่ยวตลาดน้ำ สงสัยมันจะไม่เคยเห็นน้ำมั้งเนี่ย
konthaihaijon ช่วงโลกวันนี้มีประเด็น สนับสนุนโดยหนังสือพิมพ์โลกวันนี้รายวัน เปิดโลกความคิดใช้ชีวิตทันโลก
konthaihaijon ช่วงสนทนาสองพิธีกรคู่ซี้ดร.พิชญ์ พงษ์สวัสดิ์และคุณชูวัฒน์ ฤกษ์ศิริสุข ประเดิมเทปแรกด้วยการไปกราบนมัสการพระราชธรรมนิเทศหรือพระพยอมกัลยาโนที่วัดสวนแก้วเพื่อถามถึงนิยามของความจนพร้อมสนทนาถึงเรื่องวิกฤตน้ำท่วมที่กำลังลุกลามไปทั่วประเทศ
ธรรมะนี่มีไว้เพื่อเยียวยาตั้งสติ
แน่นอน
เป็นเชิงรับอย่างเดียวไม่ได้เป็นเชิงรุกเลย
ก็ได้ด้วยต่อแต่ถ้าลุกนี่เป็นเรื่องปัญญาถ้ารับเป็นเรื่องสติ
ช่วงโลกวันนี้มีอะไรแนะนำหนังสือน่าสนใจหลายเล่มในงานมหกรรมหนังสือระดับชาติระหว่างวันที่ 5 ถึง 16 ตุลาคมนี้ณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ และปิดท้ายด้วยช่วงพิเศษเที่ยงคืนธรรมะกับพระพยอมรับฟังธรรมะเพื่อรับมือกับปัญหาน้ำท่วมอย่างมีสติและใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาต่างๆให้ลุล่วง อย่าพลาดรายการ konthaihaijon ในค่ำคืนนี้เป็นอันขาด
konthaihaijon
สังคมไทยวิบัติแน่ ถ้าเอาแต่คิดด้านเดียว เปิดโลกความคิด ใช้ชีวิตทันโลก อ่าน หนังสือพิมพ์โลกวันนี้รายวัน หนังสือพิมพ์โลกวันนี้รายวัน วางแผงทุกเช้าตรู่ทั่วประเทศ สมัครสมาชิกโทร 024228000 ซื้อขายรถอย่างมั่นใจ อย่าให้ใครย้อมแมว อ่าน นิตยสารรถวันนี้ นิตยสารรถวันนี้ โดยวัตตะคลาสสิฟาย
จะเรียนสูงแค่ไหน จะร่ำรวยเท่าใด อนาคตอาจดีไม่ได้ถ้าไร้ซึ่งสติปัญญา นิตยสารการศึกษาวันนี้อนาคตดีเลือกได้
หนทางไกลนับหมื่นลี้ ต้องเริ่มต้นด้วยก้าวแรก นิตยสารงานวันนี้ขอเป็นกำลังใจให้คนไทยมีงานทำ
ตามรายการที่อาตมาพูดและเขียนในเรื่องธรรมะก็ติดตามได้ในสำนักข่าวพระพยอมจากหน้าหนังสือพิมพ์โลกวันนี้รายวันและนิตยสารโลกวันนี้วันศุกร์ได้เป็นประจำ
มีคนมากมายมักจะอ้างว่าไม่มีเวลา ทั้งที่หนึ่งวันของทุกคน มีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน ใช้ชีวิตให้มีคุณค่า ใช้เวลาทำสิ่งที่ดี โลกวันนี้ 24 ชั่วโมง หนังสือพิมพ์พูดได้ โทร ดอกจัน 4849 6060 1
สังคมไทยวิบัติแน่ ถ้าเอาแต่คิดด้านเดียว เปิดโลกความคิด ใช้ชีวิตทันโลก อ่าน หนังสือพิมพ์โลกวันนี้รายวัน หนังสือพิมพ์โลกวันนี้รายวันวางแผงทุกเช้าตรู่ทั่วประเทศ สมัครสมาชิกโทร 024228000